ตอนนี้ผมเริ่มต่อขาท่านอีกแผ่นแล้วครับ
หรือจะเป็นในด้านเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่นะคะเสื้อผ้าแฟชั่นสวยๆนะคะ
สองแผ่นใหญ่มาก A0 ใหญ่กว่าคนคนหนึ่งนะกระดาษสองแผ่นต่อกัน ยาวมากเดี๋ยวจะมีกระหนกล้อมรอบเต็มไปหมดเลย
ทีเดียวนะคะเครื่องประดับ
โอเคครับ คอยน้องสาวมารับผีตาโขนอยู่ครับ
หรือจะเป็นในด้าน
โอเคครับเดี๋ยวมาดูงานเสร็จนะครับ
ช็อปเสื้อโทรศัพท์มือถือนะคะกระเป๋าหนังกระเป๋าแฟชั่นนะคะเข็มขัดหนังเข็มขัดแฟชั่นนะคะหรือจะเป็น
ชอบใจวางที่งานนะครับ โอเคครับ สู้ตายเดินลงว่ายไม่สนนกกราบขอโทษนะครับ
แทนะคะ
รถเรือสีขาวมาโน้ตเอาด้านล่างทิ้ง
หรือจะเป็น
ด้านล่างไม่ใช้สีขาวเลย เน้นมิติ
เครื่องประดับ
เน้นความมืดอย่างเดียวเลย
ได้นะคะ
โอเคครับ ขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองนะครับเดี๋ยว
หรือจะเป็นในด้านอาหารการกินนะคะอาหารตามสั่งนะคะข้าวขาหมูข้าวมันไก่นะคะหมูแดงหมูกรอบนะคะ
ปรับ พระขันท่านให้เรียวอีก เพราะเทียบกับตัวแล้วพระขันใหญ่ไปดูแล้ว โอเคครับ สู้ตายครับเดี๋ยวมาดูองค์นารายณ์กัน
หรือจะเป็นราดหน้ากับราดปลานะคะ
ขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองนะครับ ที่นี่งานกระท้อนหวานลพบุรีครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูเนื้อน้ำตกนะคะหรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้า
วันที่ 3โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกระหนกว่าจะอลังการขนาดไหน
หรือจะเป็นขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยากะทินะคะ
จะรีบวาดองค์นารายณ์ครับ
หอยทอดผัดไทยผัดมักกะโรนีผัดซีอิ๊วนะคะ
จะเสร็จแล้วเหลือรองเท้าท่านนะ ใหญ่มาก สู้ตายครับ
จะเป็นร้านส้มตำปูปลาร้ายำปูม้านะคะขนมจีนฟู้ดนะคะ
พระองค์นารายณ์คุ้มครองทุกคนนะครับที่นี่ลพบุรีบ้านเรา แต่งานกระท้อนหวานแผ่นดินสมเด็จ
หรือจะเป็นในด้านตู้ชิ้นปลาเยาวราชนะคะ เลือกซื้อแล้วทานกันมาได้นะคะหรือจะเป็นในด้านไก่
ลพบุรีไอ้สมเด็จพระนารายณ์ ครับเดี๋ยวผมวาด ลายกระหนกแล้วครับเดี๋ยวมาดูลายกระหนกกัน องค์นารายณ์คุ้มครองนะครับ ไม่ว่าไม่เสือขอโทษทีครับโอ้โหแผ่นใหญ่มาก ใหญ่ยิ่งกว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเหมือนสองคนต่อกันนะ แผ่นใหญ่มากหมดเลยเอากระดาษต่อไง โอเคครับ มาดูลายกระหนกกันเอ้ยเหลือมีดเนี่ยเดี๋ยวผมการเดี๋ยวพระขันท่านก่อน แล้วก็เดี๋ยวคุยกับน้องมารับผีตาโขนด้วยโอเคครับเดี๋ยวมาดูพระขันกัน เดี๋ยวผมจะดัดพระขันนะ ที่งานกระท้อนหวานลพบุรีโอ้คนเต็มเลยครับ ขอบคุณคนที่ให้ตังมาครับ เต็มเลยครับ ไงคอยมารับผีตาโขนอยู่นะคะ ครับมาดูงานกัน เดี๋ยววาดพระขันแป๊บหนึ่งครับ ในงานกระท้อนหวานลพบุรีวันที่3ครับ นี่ผมว่าได้ลายกระหนกแล้วเริ่มมีลายกระหนกแล้วครับ นารายณ์โอ้ใหญ่มาก เทียบกับคนโอ้เท่ากับคนสองคนต่อกันนะกระดาษ ถ้าเกิดชอบใจแผ่นใหญ่ๆก็มาขอบูชาไปได้หรือมาถ่ายรูปไปได้นะครับ โอเคครับ เริ่มมีลายกระหนกแล้ว เดี๋ยวผมก็จะถมเงาเข้าไปอีก เดี๋ยวผมขอหยุดพักแป๊บหนึ่งขอคุยกับลูกค้านะเขาหาผมเจอหรือเปล่าเนี่ยมารับผีตาโขนโอเคครับ ขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองครับ ชอบลายไทยกันหรือเปล่า แต่งานกระท้อนหวานวันที่3ครับ
เชิญเลยค่ะคุณพี่เชิญเลยค่ะ
คนเต็มเลย ชอบใจวันที่งานนะครับแล้วก็ ขอบคุณคนที่ให้ตังมาครับ
นะคะ
โอ้ขอบคุณตัวเล็กเลยให้ตังมาเมื่อกี้
เป็น
ครับมาลุยลายกระหนกกันต่อดีกว่า ไงผิดตะโขนผมดูให้ผมก็กลัวจะทำดำเหมือนกันเพราะมือผมดำไปแล้ว แล้วไม่มารับผมยกไปยกมาดำแน่นอนเลยดูแล้ว โอเคครับยังไงตัวเล็กโทรหานะหรือไลน์หานะครับ งั้นมาดูลายกันไปองค์นารายณ์คุ้มครองครับใส่ละกระหนกแล้ว ตอนนี้ผม จะขึ้นไป ด้านบนแล้วครับตอนนี้เอาลายกระหนกพญานาคแล้วก็ลายผักกูดมา เป็นองค์ประกอบองค์นารายณ์ครับเนี่ยครับ
เดินตามกลิ่นเดินตามเสียงกันมาเลยนะคะราชานกกระทาหันเมือง
เราว่าไม่สวยขอโทษทีนะครับ ขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองครับอย่าขึ้นมานี่อย่าไปซื้อเป๊ปซี่ก่อนสัก
ค่ะ
แก้วหนึ่ง
เครื่อง
โอเคครับ
โดยเฉพาะเครื่องสมุนไพรเครื่องเทศ
ยังไง
กระเทียมพริก
เดี๋ยวมาดูงานกันขอบคุณคนที่ให้ตังมาครับ
หมักด้วยซอส กรอบมากถึงเนื้อใน
จะมีสัตว์หิมพานต์อีกสักตนหนึ่งดีไหมเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวมาดูกัน
บาทนะคะราคาท่านใดนะคะ
ให้จินตนาการพาผมไปแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวมาดูงานกัน
ที่ลืมกระเป๋าสะพายนะคะสีเขียวนะคะไว้ที่อาหารร้านอาหารตาม
ขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองครับที่นี่งาน กระท้อนหวานวันที่3 ครับโอ้โหคนเต็มเลยครับ
ร้านอาหาร บ้านสวนนะ
มันอร่อยนะคะ
โอเคค่ะ
ถูกอกถูกใจถูกปากถูกใจทุกคนค่ะมาเลือก
ถ่ายรูปไปหัดวาดนะครับ
ได้นกตัวใหญ่ๆนะคะ
<laughs> น่ารักจังเลยเด็กๆที่นี่ลพบุรีบ้านเราครับโอเคครับไปซื้อน้ำแป๊บนึงครับเดี๋ยวมาวาดต่อ
โตค่ะ เด็ดนะคะติใครก็ติใครราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยค่ะได้ทานแล้วท่านจะติดใจเดินตามกลิ่น
ผมใส่กระหนกใส่พญานาคช่
เนื้อนุ่ม
วงภาพช่วงล่างแล้วครับแต่งานกระท้อนหวานวันที่3ครับลพบุรีครับขอบคุณ
ย่าง เกรียม กลิ่นหอม
พี่สาวที่ให้ตังมาครับขอบคุณหลายๆคนให้ตังมาครับโอ้โหคนเยอะเลยครับ
ราคาไม่แพงค่ะน้ำจิ้มเราสูตรเด็ดเลยนะคะยิ่งเอานกกระทาหันเนี่ยย่างไฟกินเกรียมแบบนี้นะคะแล้วกลิ่นเครื่อง
ยังไง เดิน ครับ ครับผมโทษครับ
ไปจิ้มกับน้ำจิ้ม
ขอให้โอเคครับผมจะขึ้นไปกระหนกด้านบนแล้วครับ
หอมอร่อย
เดี๋ยวผมจะเอาลายพุทธานี่ไปอยู่ด้านหลังองค์นารายณ์เพื่อจะได้รับการสมดุลกันเพราะว่าลายพุทธาอยู่ทางด้านนี้
หันนะคะ เราบริการให้แล้วค่ะ
ก็ให้สมดุลให้และด้านนี้อาจจะมีสัตว์หิมพานต์ตนใหม่แล้วก็มีกระหนกอีกโอเคครับขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองนะครับอ๋อแผ่นใหญ่มาก <laughs> ถ่ายรูปไปได้ครับแต่งานกระท้อนหวานวันที่3นะครับคนเยอะมากขอบคุณทุกคนที่ให้ตังมาครับ
เลยใช่ไหมคะนกกระทาหันค่ะราชานกกระทา
ยังไงติดต่อเรื่องงานก็โทรมานะครับคุยกันทางไลน์ในไลน์ได้เป็นบัญชีกันมัดจำกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้ต้องลองค่ะ
ไงพี่สาวร้านจิวเวลรี่ไอ้โรงงานจิวเวลรี่ก็ เดี๋ยวคุยกันทางไลน์จะทำหรือเปล่างานจิวเวลรี่นะ
นะโดยเฉพาะเครื่องเทศ
งานต้นแบบจิวเวลรี่แล้วก็
หมักไปจนถึงเนื้อในแล้ว
แต่มีเวลาถ้าเกิดวันนี้
ได้รส
มีเวลาประมาณ
แบบ
4 วัน5วัน
ลิ้นเนี่ย
เอ้ยมีเวลาวันนี้เป็นพฤหัส
มันนุ่ม
มีเวลา3วันแล้วผมจะปั้น <laughs> ลองดูว่าถ้าเกิดไว้ใจก็ลองดู
แล้วก็รสชาติพอดีเลยนะคะย่างกันเหลืองอร่ามเลยค่ะ
โอ้ ก็กลัวงานจะไม่ดีเหมือนกันก็พี่สาวก็ตัดสินใจแล้วกันนะ
กลิ่นสมุนไพรนะคะตลบ
เงินก็แต่
ราชานกกระทาของเมืองสุโขทัย
งานผมรับงาน
หนังนกกระทาหนังตัวใหญ่ๆน้ำจิ้มสูตรเด็ดๆนะคะก็
คงโถงานแค่ 1,000 กว่าบาทเอง แต่ที่ กรุงเทพก็คงรับกันเป็นหมื่นงานเร่งด้วยก็คงอีกหลายหมื่นแล้วมั้งครับ
ความ ย่างกันสุกๆร้อนๆ
โอเคครับไงผมว่าต่อเลยมาลุยกันหนกกัน
ไทยก็ยั่วน้ำลาย
ที่นี่งานกระท้อนหวานงานลพบุรีลพบุรีบ้านเราแด่องค์นารายณ์งาน
นะคะ ของเมืองสุโขทัย่อยู่
แด เมืองของท่านนะครับแด่
แล้วเชิญเลยค่ะนะ
พระนารายณ์นะครับ
ของฝาก
แด่วงเวียนเทพสตรีชื่อเก่าแต่เราเรียกกันวงเวียนพระนารายณ์นะ
แปลก เป็นสูตรของสุโขทัย
ก็ครับที่ขวางทางนะ
นะคะราชานกกระทา
ก็ครับขอองค์พระนารายณ์คุ้มครองครับ
เจ้าเก่าเจ้าแรก
ครับลุยกันหนกกันต่อดีกว่า
ความอร่อยมาให้ท่านได้พิสูจน์กันแบบชนิดหยุดความอร่อยไม่ได้ค่ะ
งานใกล้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวใส่ช่วงบนก็เสร็จแล้วเนี่ยผมใส่ดอกพุตานไปด้านหลังท่านนะให้ดูรับกับตรงนี้ โอเคครับผมขอกินข้าวเหนียวก่อนนะซื้อข้าวเหนียวพี่ชาย2 ไม้พี่ชายแถมให้3 ไม้เมื่อวานก็แถมให้ครับ ขอบคุณร้านพี่ชายครับ ทุกร้านนะครับ โอ้ยเดี๋ยวผมลมชักแรงผมเอากล่องเคยำครับ
ร้อนค่ะเนื้อนุ่มแล้วก็
ขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองครับ
พริกไทย
แต่งานกระท้อนวันที่3ครับ วาดรูปด้วยกันนะครับ มือดำอย่างนี้นะครับ
ราชานกกระทา
เที่ยวให้สนุกครับ
ไทยค่ะ
ถ่ายรูปไปได้ชอบใจไม่ต้องวางตังค์ได้ถ่ายรูปได้เลยนะครับงานใกล้เสร็จแล้วครับโทษครับขอกินข้าวเหนียวก่อนนะ
รู้ว่า ไปผ่านมาอยากจะ
พระองค์นารายณ์คุ้มครองครับเดี๋ยวมาใส่ด้านบนกัน
นะคะสูตรของ
โอเคครับ
เมือง
กินข้าวครับโอ้คิดถึงครับมอส
เลยนะคะ
ร้านทำผมครับ
สมุนไพร
คิดถึงมอสครับไปองค์นารายณ์คุ้มครองครับ
นะเอาไปหมักกับนกเนี่ย
กินข้าวเหนียวกันครับพักก่อนครับ
คือตัวเครื่องปรุงเนี่ยมันถึง
เห็นเลขแล้วถูกหวยแล้วอย่าลืมกันนะครับ นี้ผมขอจบงานองค์นารายณ์ครับ
การนกกระทาเมืองสุโขทัยก็นะแวะกันเข้ามาเลยค่ะ
เดี๋ยวผมพาดู ลายเซ็น ครับผม องค์นารายณ์นะครับ ถ้าวันนี้ไม่มีใครบูชาไป ผมก็จะไปใส่สีทองนะครับแต่งสีทองอีกนะครับกลับไปแต่งสีทอง แต่ถ้าเกิด มีคนบูชาวันนี้ผมก็คิดราคาเพราะว่าผมให้บูชาแผ่นละ 1,500 ต่อผมได้เพราะผมวาดมามีความสุข ไม่ใช่งานสั่งต่อผมได้อะห้ามเดือดร้อนกับตัวเองถ้าเกิด2แผ่นต่อกัน 1,500 กับ 1,500 ก็ราคา 3,000 ห้ามให้เกิน 3,000 ราคาต่อได้ห้ามเดือดร้อนกับตัวเองนะครับใครอยากได้องค์นารายณ์ ห้ามให้เกิน 3,000 นะครับต่อผมได้นะครับ องค์นารายณ์คุ้มครองก็ไปใส่กรอบก็คงหลายบาทนะอยากให้คนที่ มีบารมีมีเงินมีทองเอาท่านไปใส่กรอบนะครับ ผมก็จะเป็นพระคุณกับผมมากเลยครับ โน้ตคงวาดได้อย่างเดียวคงไม่มีปัญญาใส่กรอบนะครับ โอเคครับ ขอให้องค์พระนารายณ์คุ้มครองครับ เดี๋ยวผมวาดกรอบให้ท่านในที่พื้น เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวขอ ถาดร้านไก่หมุนคุณอา <laughs> บอกคุณอาไปแล้วจะขอถาด โอเคครับ ขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองนะครับ ใครอยากเอาท่านไปใส่กรอบติดบ้าน มาขอบูชาไปนะครับ ราคาก็ไอ้ค่าบูชาก็คิดเอานะครับ ห้ามให้เกิน 3,000 ครับ โอเคครับ ใหญ่มาก ใหญ่เท่ากับใหญ่กว่าคนคนหนึ่งอีกนะครับ ไงมาดูงานนะครับ แด่หน้าเมืองพระนารายณ์แด่ร้านไก่ปิ้งพี่ชายครับ พี่ชาย แล้วพี่ชายขายส่งน้ำครับ
น้ำซุปกลิ่นเครื่องสมุนไพรนะคะไปจมูกน้ำลายไหลเลยค่ะยั่วยวนเหลือเกิน
<laughs> เดี๋ยวด้วย อย่างองค์นารายณ์ครับพี่ๆครับคุ้มครองครับ ร้านพี่ชายนะ
กลมกล่อมพอดิบพอดีหมักด้วย
พี่สาวโอเคครับ
สมุนไพร
เดี๋ยววาดกรอบกันมาดูกรอบองค์นารายณ์กันครับ
ปรุงรส
ใครอยากบูชาอยู่หน้าวงเวียนพระนารายณ์นะครับ หน้าทางเข้างานกระท้อน
กลิ่นอ๋ออยู่ตรงนี้เองคิดว่ากลิ่นอะไรทำไมมันหอมเย้ายวนใจ
วันที่ 3ครับงานกระท้อนลพบุรีวันที่3ครับของนี่ดีทั้งนั้นเลยคนยังเดินเยอะเลยครับ
ขันนกกระอาหารเมืองสุโขทัยค่ะวันนี้มา
โอเคครับ ยังไงมาบูชานะครับผมวาดต่อแล้ว พูดกับองค์นารายณ์ครับ ขอบคุณทุกคนที่ชอบองค์นารายณ์และให้ตังมาครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ ตอนนี้ผมกำลังทำกรอบให้องค์นารายณ์อะ เดี๋ยวพญานาคมาพันเป็นกรอบ โอเคครับ ให้องค์นารายณ์คุ้มครองครับ ชอบใจวางนันที่องค์นารายณ์นะครับ โอเคครับ อยากบูชาท่านมาคุยกันนะครับ แค่มาดูกรอบกันโอ้ งานกระท้อนหวานอำเภอลพบุรีครับ หน้าวงเวียนพระนารายณ์หน้าวงเวียนเทพสตรีครับ ร้านเปิดอยู่ ของยังขายอยู่นะครับ สวัสดีครับ <laughs> ขายดีครับ <laughs> ครับ แม่สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ โอเคครับ มาวาดกันต่อเลยดีกว่าได้กรอบ อาจจะกลับแล้ววาดกรอบเสร็จอาจจะกลับแล้ว ผมก็เริ่มไม่ไหวแล้ว นะครับขอองค์นารายณ์คุ้มครองครับทุกคนเลย แต่คอนเสิร์ตยังเล่นอยู่นะครับ ที่งานกระท้อนหวาน เราดีกว่าผมไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวกินข้าวอะไรให้เรียบร้อยเลยแล้วผมกลับไปอาบน้ำนอนเลย ครับ โอ้วาดมันมากแต่เบื่ออย่างหนึ่งคือเหงื่อออกมากต้องสระผมเลย <laughs> นี่ครับขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองนะครับไม่ไหว กดไปก็ทรมานแรงวาดด้านหลังไม่สวยขอโทษครับ ขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองนะครับ พรุ่งนี้อาจจะมีสีทองนะครับ องค์นารายณ์คุ้มครองครับ ขอบคุณคนให้ตังมาครับ มันมากวาดมันมากขอบคุณงานกระท้อนหวานลพบุรีที่ให้กระทรวงงานครับ ถ่ายรูปไปได้เป็นสิริมงคลนะครับ ถ่ายรูปไปได้ครับ ตอนนี้ผมเดินกลับแล้วครับ กลับไปอาบน้ำพักผ่อนแล้วผมพระพิฆเนศผมยังไม่ได้ทำเลย ไปซื้อของมาทั้งวัน วันนี้แต่พ่อค้าแม่ค้าแซวจักรยานไปไหนเนี่ยเอาไอ้เขียว เอาหาไอ้เขียวกันทั้งเมืองเลย ผมจะออกมาดีไม่ล้อเบี้ยวเลย อายเขาขี่แต๊กๆนะครับแต่ก็ขับได้ ไฟหน้าก็หลุด อาจจะออกมาสักวันให้หายคิดถึงกันนะ <laughs> แล้วก็สงสารมันเหมือนกันผมมาผิดเองผมไปเมาแหกโค้งเองนะครับ แล้วก็ขี่ได้อะแต่ มันไม่สวยเหมือนเดิมนะ ก็เลยไม่ออกมา กะว่าจะทำให้สวยแล้วค่อยเอาออกมา โอเคครับเดินกลับแล้วครับ ซื้อ น้ำซื้อน่องไก่ซื้อข้าวเหนียวห่อหนึ่งนะครับ อาบน้ำสระผม นอน พรุ่งนี้ ก่อนออกหรือมาเติมสีทองที่งานกระท้อนเลยใครอยากได้องค์นารายณ์ไปบูชาก็มาคุยกันนะครับ อยู่ที่ 3,000 นะครับ ก็ ต่อผมได้ครับ ห้ามเดือดร้อนกับตัวเองด้วยนะครับอยากบูชาท่านนะครับแผ่นใหญ่มาก โอเคครับ ก็ ผมให้บูชาแผ่นละ 1,500 ห้ามเดือดร้อนกับตัวเองก็2แผ่นก็ แผ่นละ 3,000 ต่อกัน ห้ามเดือดร้อนกับตัวเองครับ โอเคครับกลับพักผ่อนแล้ว ว่าสนุกมากกลับขอบคุณงานกระท้อนหวานลพบุรีวันที่3ครับ วาดไม่ลืมหูลืมตาเวลาวาดก็ยาวเพลินเลยโอเคครับเดินกลับแล้วครับ เจอพี่ๆร้านข้าวหมูป่าที่ของผมเดี๋ยวเอาไปให้ครับ ติดไว้8 จานพี่ชายเจอป้าพลอยลูกพี่ชายข้าวหมูป่า โบกมือใหญ่เลยพี่ครับผมหยุดอัดแล้วผมเดินกลับแล้ว ก็ไปอาบน้ำนอนไงพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดอยู่ขายดีกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาวาดต่อใหม่ครับ โอ้โห เหนื่อย แต่มันนะ โอเคครับหยุดแล้ว เมื่อกี้เดิน ผ่านร้านเติมลม ผมก็เหนื่อยเจอป้ามังคุณพระร้องเพลงอยู่ร้านเติมลม ผมก็ได้แค่โบกมือ ทีวงอื่นเราก็นั่งอัดเพลงสักเพลงหนึ่งก็เดินกลับ เดี๋ยวป้ามังน้อยใจหรือเปล่า ก็เลยเดินกลับมาหาป้ามัง ร้านเติมลม ก็เจอพี่เทพเจอพี่ใครเจออาผู้พันโดในร้านเต็มเลย ก็ <laughs> ไปถึงจะไปนั่งอัดสักเพลงหนึ่งให้ป้ามังนั่นแหละ ป้ามังเก็บแล้ว <laughs> ก็ได้แค่ทักทายป้ามัง ก็ โอเคครับผมก็เหนื่อยเบอร์แล้ววาดรูปจนเบอร์ โอเคครับโทษที ลืมคิด ตอนร้องอยู่ก็ได้แค่โบกมือ <laughs> ไม่ได้อ่าน โอเคครับผมเดินกลับอีกทีครับผมอาบน้ำนอนละ เดี๋ยววันนี้มาดูลูกกันใหม่ครับเดินกลับแล้วครับ บางครั้ง คิดหลายๆเรื่องหรือทำอะไรมากแม่งก็เบลอไปหมดเลย ลืมกระเป๋าตังค์แต่เมื่อเช้าแล้ว ได้แบบว่าลืมโทรศัพท์อีก <laughs> ทำงานอยู่กับตัวเองมากนะ ผมเวลาผมวาดรูปผมก็ล่องลอยเลยโอเคครับผมกลับละ ได้บอกเพื่อนแล้วว่า <laughs> ไม่ได้อัด ผมก็เบลอ เขาก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรผมคิดไปเองมั่วตัวเอง โอเคครับ กลับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูลูกกันใหม่ครับ สต็อปงานทุกอย่าง ปิดเครื่อง โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนผมเดินกลับกัน ร้านเติมลมสวัสดีพี่เจ้าของร้าน คนเยอะเลย ไปแล้ว คุณแม่ครับ คุณแม่รู้ไหม งานผีตาโขนไปทางไหน งานผีตาโขนไปทางไหน ผมอย่าเล่นครับ เดี๋ยวคงมีงานอำเภอใช่ไหม ครับร้านอาหารแมวครับ โอเคอย่าคุณแม่เล่นนะ เด็กๆรู้ไหมเนี่ยงานผีตาโขนลพบุรีเขาไปอยู่ทางไหนเนี่ย มีไหมงานผีตาโขนที่ลพบุรีมีไหมคะ
ไม่น่ามีนะ ถ้ามีก็แบบ
เอ้า
พี่เปิดแฟน
ที่ ครูหางานผีตาโขนอยู่นะเนี่ย
ลองไปดูในงานกันเขาไม่น่าจะงานเขาหรือเปล่าคะ
งานกระท้อนจะมีหรือเปล่าเด็กๆโอเคครับขอบคุณมากครับ
ภาพสวยๆนะคะ
ใช่งานผีตาโขนไหมครับ